ค่ะก็วันนี้นะคะเฟิร์นได้เข้าชิงในสาขา Celebrity Creator of the Year จากทาง TikTok นะคะ ก็จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้รู้เลยว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้ก็จะรู้สึกว่ายินดีด้วยไม่ว่าเฟิร์นจะได้หรือไม่ได้ก็ตามค่ะ เพราะว่าการที่ได้เข้าชิงอ่ะเฟิร์นถือว่าเป็นเหมือนแบบกำลังใจที่สำคัญมากๆสำหรับการที่จะเป็น creator ต่อไปแล้วค่ะ แล้วก็ต่อให้ได้หรือไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้ว Appreciation Award นะคะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
ยังไงบ้างนิยามคำว่า TikTok หน่อย ตอนนี้ยังไงบ้างเราแบบว่าเราไปเล่นแล้วมัน happy หรือเราได้อะไรยังไงจาก TikTok บ้างไหมเฟิร์นจ๋า
ค่ะก็จริงๆแล้วคนอาจจะคุ้นเคยว่าเอ้ยเราเป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอีก part หนึ่งค่ะเฟิร์นก็เป็น creator ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะมีบัญชี TikTok ที่แบบ active มากเฟิร์นลงคลิปทุกวันจริงๆนะคะ ช่องเฟิร์นก็จะเกี่ยวกับเที่ยวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป้ายยาอะไรที่รู้สึกว่าน่าสนใจ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ จะลงอะไรดีๆให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมสำหรับแบบใครที่อยากเป็น creator แบบรุ่นใหม่ gen ใหม่ที่จะเข้ามาใน TikTok
คือเฟิร์นมองว่า TikTok อะค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆ ไม่ต้องเป็นดาราที่มีแฟนคลับมาก่อนก็ได้ การที่เป็นคนธรรมดาเองก็สามารถที่จะเป็น creator ทาง TikTok ได้ สามารถที่จะมีชื่อเสียงได้ด้วย รวมไปถึงว่าสามารถที่จะแบบเหมือนสร้างรายได้สร้างอาชีพจากแพลตฟอร์มนี้ได้จริง ๆ แบบแนะนำเลยแค่ลงมือทำเท่านั้นค่ะ
อย่างเฟิร์นเองมันได้อะไรแบบสำหรับตัวเรา
อะไรนะคะ
มันได้อะไรบ้างสำหรับเราที่แบบได้นักแสดงได้แบบได้แฟนคลับได้อะไรบ้างได้ค้าขายได้ขายของ
คือตั้งแต่เฟิร์นมาเล่น TikTok ค่ะ ก่อนหน้านี้คนก็อาจจะจำได้ว่าในฐานะศิลปินนักแสดงอย่างที่บอกใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากมาเล่น TikTok เฟิร์นรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีกลุ่มคนที่รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็หลากหลายขึ้นมากกว่ากลุ่มคนที่ดูละครอะไรประมาณเนี้ยแล้วบางคนก็ทักอย่างเช่น เมื่อก่อนคนจะจำได้ว่าเฟิร์นคือผู้หญิงที่มีนกเอี้ยงบนหัว
เออ
จนถึงทุกวันเนี้ยคนก็ยังทักอยู่เลยว่านกเอี้ยงไปไหน ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย TikTok ก็เลยมองว่า TikTok อะค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้แบบ mass มากๆจริงๆเฟิร์นก็ได้แฟนคลับเยอะมากขึ้นได้งานได้อะไรแบบเยอะมากขึ้นจริง ๆ แบบขอบคุณทาง TikTok ด้วย ที่แบบเหมาะสำหรับทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ให้ฝากหน่อยสำหรับใครที่จะไปตามไปเฟิร์นได้สะกดยังไงสะกด TikTok ให้หน่อย
ค่ะฝากช่องเฟิร์นด้วยนะคะ TikTok นะคะ ชื่อว่าใบเฟิร์นนะคะ bifern_bivoyage นะคะ ก็เรื่องเที่ยวเรื่องกินไว้ใจเฟิร์นได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณเฟิร์นเลยขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ